ตอนที่ 1 พระราชประวัติ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประสูติเมื่อวันพุธที่ 6 แรม 2 ค่ำเดือน 10 ปีจอ จัตวาศก จุลศักราช 1224 ตรงกับวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2405 ภายในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาเปี่ยม และได้รับพระราชทานนามว่า พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา เมื่อทรงพระเยาว์ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา ทรงมีโอกาสได้เสด็จไปพร้อมพระชนนี หรือพระชนกอยู่เสมอ จึงทำให้พระองค์ท่านทรงเรียนรู้ชีวิตนอกวัง ทรงหัดว่ายน้ำและพายเรือเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ และทรงว่ายน้ำได้เก่งมาก เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตด้วยพิษไข้ป่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนาจึงได้เลื่อนพระยศขึ้นเป็น พระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา ด้วยความที่พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา ทรงมีพระสิริโฉมงดงาม พระอุปนิสัยร่าเริงแจ่มใส รวมถึงเป็นที่สรรเสริญว่าทรงมีความจำแม่นยำ ด้วยเหตุนี้เจ้านายทั้งหลายในสมัยนั้น จึงมีคำกล่าวคล้องจองกันว่า หน้าตาคมสันองค์สว่าง พูดจากระจัดกระจ่างองค์สุนันทา ทรงพระปรีชาสามารถเรื่องราชสำนัก และขนบธรรมเนียมราชประเพณีทั้งปวง จึงทรงมีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทของรัชกาลที่ 5 ในฐานะเป็นพระพันยาเจ้า พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม 8 พระองค์คือ 1. สมเด็จพระบรมราชปิตุลาธิบดี เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต 2. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ์ 3. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าหญิงวิจิตรจิรประภา 4. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชดำรงฤทธิ์ 5. สมเด็จพระราชปิตุจฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร 6. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าหญิงศิราภรณ์โสภณ 7. สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก 8. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าหญิง ยังไม่มีพระนาม และเนื่องจากทรงมีฐานะเป็นพระชนนีสมเด็จเจ้าฟ้าพระราชกุมารพระองค์ใหญ่ พระองค์ท่านจึงได้รับพระอิสริยยศใหม่เป็น สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี